อุ๊ยลืมบอกในบอสแคสว่า ว่าจะไลฟ์ แง่ๆ หรือเราออกไปบอกก่อนได้ไหม เราออกไปบอกในบอดแคสต์ตึ๊ดตึ๊ด ตันตัน วันนี้ วันนี้เจอเอมมี่ แล้วเอมมี่ถามว่า อุ๊ย อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> ถืออันนี้ไป อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ เอา iPad เอาทำไม iPad มาอันเล็กอ่ะ <laughs> ตลก ทำไม iPad มาอันเล็กอ่ะ iPad คิดอ่ะ iPad มา iPad คิด สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้วน ทำไม iPad มันเล็กอย่างนี้ ทำไม iPad เป็นอย่างนี้ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ ตอนที่เอมมี่พูด เอ๊ะ ทำไม อันนี้ อันนี้คืออะไรอะ iPad เหรอ <laughs> ไลฟ์เพิ่งแจ้งเตือน เพิ่งไลฟ์เลยเนี่ย เพิ่งไลฟ์เมื่อหนึ่งนาทีห้าสิบวิเมื่อกี้ พูดครั้งเดียว topic คือ พูดครั้งเดียวก็คือ topic นี้นะคะ ก็คือ ล่าสุดเนี่ย บี เอ็น เค ของเราเพิ่งมีประกาศเรื่องการติดทีมใช่ไหม แล้วหนูก็เห็นถึง ประเด็นที่มีการพูดถึงในโลกโซเชียล อ่ะ ก็เลยจะออกมาพูดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว นะ ให้มันจบไปเลย คือการติดทีมครั้งนี้ค่ะ ที่ ที่เราเพิ่งประกาศออกมา คือเห็นพูดถึงการมีโคตรงโควต้าว่าเออ ทีมนี้ติดกี่คน ทีมนี้ติดกี่คน หนูหนูบอกเลยนะว่ามันไม่มีโควต้า ใครผ่านเกณฑ์ก็คือติด ใครไม่ผ่านก็คือยังไม่ติด นี่คือหนึ่ง สอง เราเลือกจากอะไร เราเลือกจากความสามารถ เราเลือกจากความรับผิดชอบ เราเลือกจากการทำงานเป็นทีม ศักยภาพของน้อง ซึ่งมันมีหลายปัจจัยที่เราใช้ในการคัดเลือกน้องเข้ามาอยู่ในทีม เราไม่เคยมองข้ามความสามารถของใคร เพราะว่านั่นมันเป็นปัจจัยที่เราใช้ในการคัดเลือกคน นะคะ ซึ่งครั้งเนี้ยค่ะ อันนี้หนูพูดในฐานะของหนูที่เป็นกัปตันทีม บี ทรี นะคะ ซึ่งการติดทีมครั้งเนี้ย ทีม บี ที เนี่ยมีน้องมิชาที่เข้ามาติดทีมหนึ่งคน ซึ่งวันนั้นที่สอบน้องเองก็ทำเต็มที่แล้วก็ทำดี แล้วก็น้องเป็นคนทำการบ้าน รับผิดชอบตัวเองได้ แล้ววันนั้นทำได้ดี แล้วหนูก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รับน้องเข้ามาติดทีม ส่วนเรื่องขายจิ้นเลิกคิดไปได้เลยค่ะ อืม และมันก็มีคนติดและก็มีคนไม่ติด ซึ่งคนที่ไม่ติดเนี่ย ในอนาคตมันก็มีโอกาสที่จะเข้ามาสอบทีมได้แน่นอนทุกคน มันยังมีโอกาสข้างหน้าอีกหลายรอบ ซึ่งมันการติดทีมอ่ะ มันไม่ง่าย ทุกคนก็น่าจะพอรู้ว่ามันไม่ง่าย เราอาจจะไม่ติดตั้งแต่ครั้งแรก หลายคนเขาก็สอบหลายรอบกว่าจะติด ซึ่ง ถ้าวันนั้นน่ะ ถ้าวันนั้นน้องๆพร้อม น้องๆผ่านเกณฑ์ที่หนูตั้งไว้ หนูก็ยินดีต้อนรับน้องเข้ามาอยู่ในทีมเสมอเว้ย อืม หนูไม่ได้แบบ เอ้ย ไม่สนิทกับคนนี้ขอไม่เอาเข้าทีม มัน มันไม่มีเหตุผลเกินไปอ่ะ อืม หรือว่า เอ้ย เราสนิทกับคนนี้เอาคนนี้เข้าทีม มันก็ไร้สาระเกินไป อืม ส่วนตัวหนู หนูรู้สึกว่า หนูไม่อยากรับคนเข้าทีม เพราะว่าสถานการณ์มันบังคับให้หนูต้องรับใครสักคน แต่ว่าหนูอยากรับน้องเข้ามาอยู่ในทีม เพราะว่าน้องเนี่ยเหมาะสมที่จะติดทีมแล้ว เหมาะสมที่จะได้เลื่อนขั้นเข้ามาอยู่ในทีมแล้ว เหมาะสมที่จะเข้ามาอยู่ในทีมแล้วทำให้ดี ในทีมเนี้ยมันดีขึ้นแล้ว มันเป็นอย่างนั้น เหตุผลมันคืออย่างนั้น อืม อะไรอีก นี่ลิสต์มาเลยนะ ว่าจะพูดอะไร เพราะว่ากลัวเป็นคนไทย คนไทยพูดไปเรื่อย เดี๋ยวพูดไปเรื่อยปุ๊บออกนอกสถานการณ์เดี๋ยวไม่ได้การ อะไรต่อ อืม อือฮึ อะไรอีก จริงๆคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละค่ะ แค่อยากจะมาออกมาอธิบายแล้วก็ อืม มันก็ คือการออกมาพูดครั้งนี้หนูรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่หนูออกมาพูด เพราะตอนแรกหนูจะไม่พูด แต่ว่าหนูเห็นว่าน้องหนูเนี่ย แบบมันเอฟเฟกต์ต่อน้องในทีม หนูออกมาพูดเพราะหนูอยากปกป้องน้องในทีม หนูไม่อยากให้คำพูดที่มันไม่มีมูลเนี่ยมาทำลายความมั่นใจหรือทำลายความตั้งใจของ ของเด็กในทีมที่หนูเลือกมา อืม หนูเอง หนูเองตั้งใจทำหน้าที่ในตำแหน่งเนี้ยมากๆ วันสอบหนูก็ตั้งใจดูว่าโอเค วันนี้เราดูเรื่องอะไร ดูเรื่องเต้น เรื่อง เรื่องจังหวะ performance อินนง inner ภาพรวมหนูก็ตั้งใจดูทุกคน มันการติดทีมอ่ะ มันมีเหตุผล มันมี process มันผ่านกระบวนการคิด หนูไม่ได้สุ่มเอานะ หนูตั้งใจเลือก หนูเองก็ตั้งใจทำหน้าที่ของหนูอย่างเต็มที่เหมือนกัน อืม อืม เขาเรียกว่าอะไร อย่าทำเหมือนหนูผิด ที่หนูเลือกแบบที่หนูตั้งใจเลือกใครสักคนเข้ามาอยู่ในทีม อย่าทำเหมือนน้องผิด เพราะว่าน้องเนี่ยได้เลื่อนขั้นเข้ามาในทีม คือ อยากให้ อยากให้เคารพการตัดสินใจของหนูในฐานะกัปตันทีม บี ทรี แล้วก็เคารพความพยายามของน้องด้วย นั่นแหละ วันนี้ที่จะพูดมีเท่านี้ อืม ซึ่ง ซึ่งผลการติดทีมครั้งนี้ มันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคน แต่ว่านี่คือสิ่งที่หนูเองตัดสินใจและหนูคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับทีมของหนู อืม ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็คือทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นอันนี้หนูเข้าใจมากๆ แต่ก็อยากให้อยู่ในขอบเขต อย่ามา อย่ามาสร้าง เขาเรียกว่าอะไร อย่ามาสร้างแผลใจให้ ให้ ให้ใครเลย แบบ คอมเมนต์ เขาเรียกว่าอะไร ให้เกียรติกันนิดนึง อืม ไม่อยากให้น้องคนไหนต้องมารู้สึกไม่ดี พอเรื่องที่มัน ไม่มีอะไร อืม นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกว่าครั้งนี้ที่หนูออกมาพูด หนูจะพูดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ ด้วยว่า นี่คือ คือสิ่งที่หนูตัดสินใจ และหนูก็คิดว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมของหนูแล้ว ได้โปรดอย่าทำให้น้องในทีมของดิฉัน ต้องสูญเสียความมั่นใจเลยนะจ๊ะ เท่านี้แหละทุกคน วันนี้จะมาพูดเท่านี้เลย ไม่มีอะไรแล้ว พูดอย่างที่บอกจะพูดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว เท่านั้น และก็ไม่อยากให้มันจะต้องมาเกิดเหตุการณ์อะไรที่มัน อะไรแบบนี้ขึ้นอีก อืม คือหนูเข้าใจมากๆว่าการอยู่ตรงนี้มัน มัน มันแบบอาจจะต้องรับข่าวสารมาหลายช่องทาง อืม ซึ่งนั่นแหละค่ะ พอ พอเรา <laughs> พอเรา เราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะ นั่นแหละ อืม การอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ง่ายนะ อยากให้เห็นใจซึ่งกันและกัน เราเองก็เพื่อนมนุษย์เว้ย ถ้ามันไม่ยากเกินไปก็รบกวนด้วย ขอบคุณทุกคนที่แบบมาให้กำลังใจหนูเองแล้วก็น้องๆด้วย อืม คือวันนี้ที่มาพูด อย่างอีกอย่างหนึ่งก็ด้วยตัวเองด้วย ถ้าไม่พูดก็คงนอนไม่หลับแล้วแหละวันเนี้ย อืม ที่ list ไว้มีเท่านี้ พูดครบแล้ว ตึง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  โอเค ไม่ขาดตกบกพร่อง คือการที่หนูจะมาพูดเนี่ย หนูก็คิดไว้นะว่าหนูจะมาพูดอะไร คือหนูไม่อยากพูดอะไรที่มันแบบ ไม่เกี่ยวเรื่อง ไม่เกี่ยวเนื่องอะไรกับประเด็นนี้อะไรเงี้ย คือหนูอยากพูดให้มันจบ ให้มันเคลียร์ ให้มันรู้เรื่อง ไม่ต้องเอาเรื่องนี้มา ฟื้นฝอยหาตะเข็บกันอีกรอบนึงที่จะเอามา ขุดมาพูดอ่ะ อืม เอาเป็นว่าทุกคนเคลียร์ใช่ไหม สิ่งที่หนูอธิบายไป เพิ่งมาเล่าใหม่ได้ไหม ไม่ได้ พูดจบไปแล้ว นะจ๊ะ อยากให้ อยากให้เรื่องนี้ต้องมาทำให้ใครสักคนต้องรู้สึกไม่ดีเลยนะทุกคน มันยากมากสำหรับหนู หนูเอง ใช้เวลามากประมาณหนึ่งกว่าจะลิสต์มาได้ว่าหนูจะพูดเรื่องอะไร และก็ หนูอยากให้มัน ถูกประเด็นที่มันมีประเด็นกันอยู่ตอนนี้ ให้มันตอบโจทย์สิ่งที่ทุกคนไม่เข้าใจ ณ วันนี้หนูอธิบาย ฝากให้ทุกคนทำความเข้าใจในสิ่งที่หนูอธิบาย สุดท้ายแล้วอ่ะ หนูทำได้แค่อธิบายในส่วนฝั่งของหนู และ สุดท้ายแล้วคือถ้าทุกคน หรือใครสักคน จะคิดยังไงอ่ะ มันก็ uncontrol แล้ว นั่นแหละ นะจ๊ะ ฝากด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีม บี ที ด้วยนะจ๊ะ จริงๆแล้วเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ว่าแค่ไม่อยากให้ต้องมาแบบทุกคนดูมีดูไม่ใช่ทุกคน บางคนดูแบบตั้งคำถามกับเรื่องนี้เหลือเกิน พอยิ่งตั้งคำถาม ตอนแรกหนูก็ แบบ ปล่อยปล่อยไป เพราะว่า หนูรู้สึกว่ามันยัง มัน มันไม่ มันอาจจะยังไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอธิบายขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราตัดสินใจมาเรารู้ว่าเราทำดีที่สุดนะ วันนั้นเราเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับทีม มันไม่ได้เลือกเพราะตัวหนูเอง หนูเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย มันมีหลายอย่างให้ต้องคิดเยอะมากจริงๆ อืม หนูเองก็อยากจะพาทีมไปในจุดที่มันดีที่สุด จุดที่มัน โอเคที่สุด จุดที่อยู่แล้วมีความสุข จุดที่น้องๆอยู่กันแล้ว สบายใจที่จะอยู่ อืม นั่นแหละ อย่างที่บอก วันนี้ คนที่ผ่านเกณฑ์ก็คือติด คนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือยังไม่ติด ซึ่งถึงแม้ยังไม่ติด ในอนาคตมันมีสิทธิ์ที่จะติดแน่นอน แล้วถ้าวันนั้นหนูพร้อมพี่พร้อมที่จะรับหนูเข้ามาติดทีมเสมอ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆที่เข้ามา ให้กำลังใจกันนะจ๊ะ สำหรับใครที่ตั้งคำถามหนู ตอบแล้วเรียบร้อยประมาณนี้นะ หนูพูดเท่าที่หนูจะพูดได้ นอกนั้นมันก็เป็นเรื่องภายในที่เราจะต้องคุยกันข้างในแล้ว ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับ Good night.